เรื่องของการแข่งขันกีฬาของผู้สูงอายุกันบ้างค่ะที่จังหวัดลำพูนโดยผู้สูงอายุจังหวัดลำพูนก็คว้าหลายรางวัลในการแข่งขันทุ่งฟ้าเกมการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่ 14 ค่ะ นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนมอบใบประกาศเกียรติคุณให้แก่ผู้สูงอายุที่เป็นตัวแทนของจังหวัดลำพูนที่เข้าร่วมการแข่งขันทุ่งฟ้าเกมเป็นการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุประเทศไทยครั้งที่ 14 ที่จังหวัดกระบี่ที่ผ่านมานะคะก็มีการคว้ารางวัลในการแข่งขันได้หลายรายการเลยได้แก่นางพัฒน์ขาววัดค่ะได้รับเหรียญทองจากการแข่งขันกีฬาวูดบอลนายสุรสิทธิ์จงรักนางเรนูประพันธ์นางเอื้อพรบุษปวัฒนะนางพรสวัสดิ์ลังกาฟ้าก็ได้รับเหรียญเงินจากการแข่งขันกีฬาแบดมินตันค่ะด้านนางสวัสดิ์ศรีเรือนได้รับเหรียญทองแดงจากการแข่งขันกีฬาแบดมินตันหญิงเดี่ยวและพันจ่าอากาศเอกวสันต์สัตยารัตน์ได้รับรางวัล overall การวิ่งมินิมาราธอน 10.5 กิโลเมตรค่ะ
ด้านนายจักริดเองชวนท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำพูนได้กล่าวนะครับว่าทุ่งฟ้าเกมมีเหล่านักกีฬาทั่วประเทศเข้าแข่งขัน 48 คนใน 5 ชนิดกีฬาประกอบด้วยกรีฑาแอโรบิกมวยไทยแบดมินตันเปตองและวูดบอลครับซึ่งผู้สูงอายุลำพูนนั้นสามารถคว้ามาได้หลายรางวัลด้วยกันตามที่ได้มอบรางวัลกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ